เนมยกมา โอ้โหสวยเนี่ย2 แต้ม2 แต้ม อย่าเดินออกนะ สวยงาม นะครับเสือเนม ลุกนี่แบ็ค2 แต้มครับ ลงมา ลูกนี้เปลี่ยนครับ นะครับเสือเนม ยกลอยมา สกิดเปลี่ยน ลุง สวยงามครับวางดีครับไม้นี้ลุง เนมลูกนี้ ยกต่ำไป ลุงวางเข้ามา2 แต้มครับลุง เนม สวยงาม เนม2 แต้ม เนม เนมยก มาสวยเอาลุง ตี ลุง ยก นี่ครับตีออก แล้วก็ เอา ตี คุมแล้ว เอา ครับลุงลูกนี้ ยก เนม
เนมไม่ใช้มือซ้ายแล้วเหรอ
2เนม3เต็มครับ เนม เอาคุมดีด้วย ลุง สวยเอาเนม รับสวยๆ เสน่ห์ครับลูกนี้ ยก ตีเปลี่ยน ลุง ยกขึ้นมาใหม่ครับเปลี่ยน เสน่ห์ ยกร้อย ตกหน้า <laughs> ลุงวางเข้าให้ได้ ลุง นี่ครับสวยงาม เอา เปลี่ยนครับ ตีเปลี่ยนครับแก่นขยับมาเปลี่ยนครับ เนม เอาเหมือนแก่นจะลอยกลับครับดูครับ เนมได้แต้มแล้วนะครับ เอา แก่นลอยกลับได้แต้มครับเนี่ย เนม วางคุมดีครับ ลุง เอาเปลี่ยน เอาครับ เนมจะตีครับลูกนี้ ยก เลย เนม ยกโอ้ยแบ็คสองแต้มครับ ลุง ยก เอาแกนขยับมาเปลี่ยนนะครับ
อย่างนี้แกนเราไม่นี่เลย
ลุง สองแต้มนี่ครับแกนขยับได้ครับดูครับ เนม สวยงามลุงตี ตีเลย สวยเปลี่ยนครับ เนม เนม ไม่เปลี่ยนครับตกไม่ถึง เอาลุงวางมา ลุง ตีรับลุง ลุง นี่ครับตีรับสามแต้มเอา ออก สวย เอาเก้า ยก นี่ครับตีเปลี่ยน นี่ครับดรอปสวยเก้า
แต้มเดียว
เอาชี้ดรอปสามไหม เอา นี่ สวยครับนี่ครับ
แต้มครับสองแต้ม
สวย สวยงามผู้
แม่กูก็บอกว่าซื้อแบบนี้ไม่ต้องซื้อดีกว่า
ครับคอร์ส ลูกจอด
อยู่เว้ยเปลี่ยน
ตกหน้าติด ปูยกขึ้นมาใหม่อุ้ย นี่ครับวางเขาดีครับ คอร์ส ยกเต็มเลยครับโอ้ยลูกนี้
ข้อล้วนๆครับ
ออกจากข้อล้วนๆครับคอร์สปูยังวางคุมดีครับคอร์ส ตีรับ โดนรับ หนึ่งติดรับสอง นี่ครับโอ้ย
เมื่อกี้กูเห็นแขน
ข้อครับ
ไม่ขอนะ
นี่ครับออกจากข้อล้วนๆเอาครับซูชิครับ
ใส่ข้อคอ
ลูกนี้ตีแก่นออกเลย
ได้อยู่ได้
วอร์มข้อครับ เอาวอร์มใหม่วอร์มใหม่
วอร์มอยู่กับที่ดิ
วอร์มอยู่กับพี่ดิได้นะครับ สวยครับ นี่ครับ อัพ <laughs> ชี้ยกขึ้น สวยมากครับลูกนี้ นะครับเก้า ยก นี่ครับติดนะครับ โอ้โห ข้อมาแล้วครับเก้าชี้วางขึ้นมาเปลี่ยนนะครับ
มาดูกันครับน้องสาวที่
ตกหน้าติดนะครับ
มาแล้วมาแล้วโอ้